เทคโนโลยีแพลตฟอร์มดิจิทัล Patient Smart QR Code ได้ถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรกในประเทศไทย เพื่อยกระดับคุณภาพการบริการด้านการแพทย์ในเครือโรงพยาบาลสินแพทย์ โดยแพลตฟอร์มนี้ช่วยในการปฏิบัติงานและบริการลูกค้าของโรงพยาบาลแก่ผู้ป่วยญาติและบุคลากรทางการแพทย์ ให้เป็นเรื่องง่ายและสะดวก ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น ตอบโจทย์การให้บริการที่ตอบสนองความต้องการของแต่ละบุคคลอย่างแท้จริง ทั้งนี้ที่ผ่านมาได้เริ่มใช้งานอำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วยในที่ต้องการสั่งอาหารเรียกแม่บ้านทำความสะอาด ซึ่งนอกจากจะสะดวกแม่นยำลดความผิดพลาดซ้ำซ้อนแล้ว ยังเพิ่มประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้ป่วยและญาติที่มาใช้บริการในโรงพยาบาลได้อย่างดี
เทคโนโลยีเนี่ยได้เข้าถึงคนไข้เพื่อช่วยเสริมสร้างประสบการณ์นะครับช่วยเพิ่มความสะดวกสบายทำให้คนไข้เนี่ยได้สิ่งที่ถูกต้องแม่นยำเพิ่มขึ้น เช่น อย่าง Smart QR Code ที่เราใช้กับคนไข้ใน คือการสั่งอาหารเองนะครับหรือว่าการที่ร้องขอบริการต่างๆ ผ่านทาง Smart QR Code อันนี้เนี่ยทำให้คนไข้เนี่ยสามารถได้รับการบริการที่รวดเร็วขึ้น คือข้อมูลก็วิ่งไปถึงหลังบ้านนะครับทางแม่บ้านทางทีม support เนี่ยสามารถที่จะเตรียมการบริการที่คนไข้ร้องขอได้เร็วขึ้น
ทั้งนี้ Patient Smart QR Code เป็นความร่วมมือของ True Digital ภายใต้วิสัยทัศน์การนำนวัตกรรมเทคโนโลยียุคใหม่ มายกระดับการบริการทุกภาคส่วน โดยเฉพาะด้านการแพทย์ของเครือโรงพยาบาลสินแพทย์
พันธกิจของ True Digital เนี่ยเราก็สร้างนวัตกรรมนะครับจากเทคโนโลยียุคใหม่ นะครับในการสร้างนวัตกรรมเนี่ยหนึ่งในภาคส่วนที่เราให้ความสำคัญก็คือสุขภาพ และก็โรงพยาบาลด้วยใช่ไหมครับ วันนี้ก็เป็นความร่วมมืออีกครั้งหนึ่งที่เรานำนวัตกรรมที่เป็นเทคโนโลยียุคใหม่นะครับเข้ามาร่วมมือกับพันธมิตรนะครับคือทางกลุ่มโรงพยาบาลสินแพทย์ เพื่อสร้างการให้บริการยกระดับประสบการณ์ต่างๆ ของผู้ป่วยนะครับเพื่อให้เป็นประโยชน์มากๆ ช่วยให้โรงพยาบาลบริหารจัดการง่ายขึ้นทำให้ประสิทธิภาพสูงขึ้น
ทั้งนี้ True Digital Group ยังคงเดินหน้าพัฒนาและต่อยอด Digital Solution นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ช่วยยกระดับขีดความสามารถในการให้บริการทุกๆอุตสาหกรรม โดยคาดว่าจะขยายเขตการใช้งาน Patient Smart QR Code ให้ครอบคลุมในเครือโรงพยาบาลสินแพทย์ทั้ง หก แห่งทั่วประเทศ ภายในไตรมาส สาม ปีนี้ พร้อมเดินหน้าขยายความร่วมมือไปยังธุรกิจโรงพยาบาลอื่นๆ อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ติดตาม ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะคะ เรายังคงมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าหากไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ Facebook ที เอ็น เอ็น Live หรือช่องทางอื่นๆได้ง่ายดายเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ